พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช 2547 กำหนดให้มหาวิทยาลัยราชภัฏแต่ละแห่ง มีสภาคณาจารย์และข้าราชการ ประกอบด้วย ประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการและกรรมการ ซึ่งเลือกจากคณาจารย์ประจำและข้าราชการของมหาวิทยาลัย โดยกำหนดบทบาทหน้าที่ตามมาตรา 24 ไว้ 4 ประการคือ 1. ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะในกิจการของมหาวิทยาลัย และการพัฒนามหาวิทยาลัยต่ออธิการบดีหรือสภามหาวิทยาลัย 2. แสวงหาแนวทางร่วมกันเพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของคณาจารย์และข้าราชการในการปฏิบัติหน้าที่ตามจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ 3. พิทักษ์ผลประโยชน์ของมหาวิทยาลัยและปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่อธิการบดีหรือสภามหาวิทยาลัยมอบหมาย 4. เรียกประชุมคณาจารย์และข้าราชการเพื่อพิจารณากิจกรรมของมหาวิทยาลัยและนำเสนอความเห็นต่อสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการชุดปัจจุบันประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตกรคิดการ ประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วารดีชาญวิรัตรองประธานสภา อาจารย์มงคลทมังกลาง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลัคนาสกุลลิคเลศรีมา อาจารย์จิติวัฒนาคำกลิ้ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิธรนิธิปรีชา ดร.วิเชียรก่อกิจกุศล อาจารย์อิสระชัยลาวันนา อาจารย์วุฒิไกรชัยมาลี อาจารย์การุณสุภมิตรโยธิน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพล รมนุกูล อาจารย์ธิติมาโพชัย อาจารย์สุทธิชาติใจชอบสันเทีย
นายโกศินทร์ชำนาญพล กรรมการและเลขานุการ อาจารย์โสรสประสิทธิ์นอก กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ ภายใต้วิสัยทัศน์
เป็นองค์กรหลักพิทักษ์ผลประโยชน์มหาวิทยาลัยรวมใจประชาคม
สภาคณาจารย์และข้าราชการจึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการดำเนินงานไว้ 4 ยุทธศาสตร์คือ 1. พัฒนาระบบบริหารจัดการสภาคณาจารย์และข้าราชการ โดยการปรับโครงสร้างและภาพลักษณ์การดำเนินงาน ให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดี เน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากร 2. พัฒนาด้านการประชาสัมพันธ์ โดยการจัดระบบการสื่อสารกับประชาคมให้หลากหลายช่องทาง รวมทั้งใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อให้การสื่อสารเป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ 3. พัฒนาด้านกิจการพิเศษ โดยการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน จัดเวทีพบปะแลกเปลี่ยนและรับฟังความคิดเห็น จัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับประชาคมและมหาวิทยาลัย 4. ส่งเสริมและพัฒนามหาวิทยาลัย ให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ โดยการศึกษาปัญหา ความต้องการของประชาคมอย่างเป็นระบบ รับเรื่องราวร้องทุกข์ของบุคลากร ตรวจสอบและติดตามการบริหารกิจการของมหาวิทยาลัย กระตุ้นและส่งเสริมการเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ให้แก่บุคลากร จากยุทธศาสตร์ดังกล่าว สภาคณาจารย์และข้าราชการ ได้กำหนดเป้าหมายในการดำเนินงานที่สำคัญเช่น จัดทำข้อเสนอแนะต่อมหาวิทยาลัยอย่างน้อยปีละ 10 เรื่อง จัดกิจกรรมสภาคณาจารย์พบประชาคมอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง จัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริม การปฏิบัติตามจรรยาบรรณอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง จัดสำรวจความคิดเห็น หรือจัดทำวิจัยในกิจการของมหาวิทยาลัยอย่างน้อยปีละ 1 เรื่อง จัดเวทีพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นประจำทุกเดือน จัดกิจกรรมมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ แก่คณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัย ที่มีผลงานดีเด่นเป็นประจำทุกปี จากยุทธศาสตร์และเป้าหมายดังกล่าว พวกเราสภาคณาจารย์และข้าราชการ พร้อมแล้วที่จะก้าวต่อไป เพื่อการเป็นองค์กรที่มุ่ง พัฒนาบุคลากร สื่อกลางสะท้อนปัญหา รักษาผลประโยชน์มหาวิทยาลัย รวมใจประชาคม